จับตามองให้ดีฮะเรื่องที่ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี22พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช2568ไปตรงกับการรัปรบหารวันที่22พฤษภาคมพุทธศักราช2557พอดิบพอดีเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์ชิมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทุจริตจำนำข้าวนะฮะซึ่งปรากฏว่าศาลนัดนะฮะที่จะมีคำพิพากษาครั้งสุดท้าย โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายประชานิยมที่พักเพื่อไทยทำสัญญากับชาวนาไว้อย่างสวยหรูว่าจะทำให้ชีวิตราญ้าอยู่ดีกินดีด้วยการรับจำนำข้าวตันละ1น0 0 0บาทแต่ระหว่างโครงการกลับพบการทุจริตหลายร้อยคดีจนมีการคาดการว่านี่าเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมีชาวนาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจนเกิดคำถามว่าพวกเขาทำเพื่อคนราญ้า หรือเพื่อใครเพราะเมื่อโครงการนี้เริ่มขึ้นรัฐกลับเจอปัญหาขายข้าวไม่ออกค่ะเพราะแค่ราคาขายจากต้นทุนของเราก็สูงกว่าราคาข้าจากประเทศอื่นตั้งเยอะหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ออกมาคัดค้านเพราะเห็นแววเจึงแน่ รัฐบาลน,นั้นจะเดินหน้ากับโครงการรับจำนำข้าวนี้ต่อไปนะครับล่าสุดค่ะความเห็นของทางฝ่ายการเงินเองนะคะก็หวั่นเกรงคะ่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลขาดทุนอาจจะกลายเป็นปัญหาทางการคลังถ้าขืนดาเนินโครงการนี้ต่อไปมันก็จะกระทบในอนาคตในเรื่องของอความมั่นคงทางด้านกาครคลังได้แต่รัฐยังคงเสเกียย์เดินหน้าประกาศข่าวใหญ่ขายข้าวแบบจีทุจีนได้แล้ว แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เงินประชาชนแท้แต่รู้ไม่ได้ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่อะไรยังไงในโยกูกค่ะหนูไม่เข้าใจเรียนว่าอยอดที่มีการขายจีจีแล้วก็คือแปดล้านทังยืนยันว่ามีการส่งออกจริงแต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศเราก็เลยไม่ได้เอาละอียดชี้แจงเดี๋ยวจะให้มีการชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบค่ะก็จริงๆแล้วเราทราบแต่ตัวเลขเพราะว่ารายเดือนนั่งคงต้องให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ ตลอด3ปีของโครงการจำนำข้าวประชาชนไม่เคยได้รู้อะไรเคลีย,ลย,ลยร์เลยสักอย่างพอถามจี้มากเข้าคคำตอบที่ได้รับคือแบบนี้ค่ะ <c laim> ค่ะคอือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3าขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะโดยไม่รู้ว่าย,ยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหระคะ3โครงการแล้วนะคะคือ ตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ไทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ําลงไปอีกอะอข้อเท็จจริงมันคือจะต่าลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่าูุนค่านี้อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคาลับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800รเหรียญนะคะท่านคะงั้นงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไระสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะครเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะแล้วเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ เดี๋ยวให้ทางชี้จงท่านเรียนถามจริงๆเลยนะที่ที่ที่หายไปสองสมวันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทําข้อมูลเนี่ยทําข้อมูลอะไรเหรอคะพอมาชี้แจงแล้วผมเห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมานงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันทั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะทำไมนะรัฐถึงอ้ามอึ้งนะักสืบกลับไปก็เจอพิรุธอยู่หลายจุดพิรุษจุดที่หนึ่ง แต่ตอนเจอหลักฐานแคชเชียร์เช็คค่าข้าวค่ะเช็คค่าข้าวจ่ายเข้ากรมการค้าต่างประเทศ2ใบมูลค่ากว่า700ล้านบาทซึ่งปกติการค้ากับรัฐต่างประเทศเช็คก็ควรมาจากธนาคารต่างประเทศแต่เช็คอันนี้ หลับมาจากแบง์ของไทยแถมคนเซ็นเช็คยังเป็นคนไทยชื่อนายสมคิดที่รุดจุดที่2ในายสมคิดเป็นผู้แทนของบริษัทจีนชื่อ GSG s และไหาหนานที่รัฐอ้างว่าขายข้าวแบบ G2G ด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้แทนฝ่ายจีนอีกสองคนคือนายรัฐนิตและนายลิตโดยมีเสียโจทําหน้าที่เอาข้าวออกจากกาดัง แต่พอปปชาสืบกลับไปก็ถึงกับอ้าปากค้างค่ะเพราะสองบริษัทจีนนี้ไม่ได้ถูกมอบหมายจากรัฐจีนให้มาทำสัญญาจ2ทจีกับไทยไงรัฐบาลถึงไม่รู้แล้วยังให้สิทธิจ g ท g จีกับพวกเขาอีกละ่ะคะพี่รุดจุดที่3แล้วเขาเอาข้าวออกไปไหนถ้าไม่ได้ไปจีนเราก็สืบต่ออีกสิคะแล้วก็พบว่าข้าวที่ถูกนำออกมาจากสต๊อกของรัฐในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะไม่มีคู่แข่งไม่ได้ไปนอกอะไรหรอกค่ะ แต่ถูกแอบเอาไปขายต่อให้บริษัทเอกชนในไทยก่อนจะเวียนเทียนกลับเข้าโครงการจำนำาคข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดอีกครั้งรัฐเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนจุดที่น่าสนใจก็คือมีบริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแบบปลิ้นปล้อนนี้เสมอชื่อสยามอินดิกา รุจ,จุดที่สี่เดีย๋ยวๆ,ๆ,ๆขอย้อนกลับไปหาเหล่าผู้ทานจากบริษัทจีนเกออีกทีค่ะพ่อสาวลึกกลับไปที่คนพวกนี้ก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทสยามอินดิก้าด้วยกันทั้งสิน้นมาถึงจุดเนี้หนูขอรู้หน่อยเหอะว่าเจ้าของบริษัทสยามอินดิกาเขาคือใครเขาก็คือเสียเปียงคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรนั่นเอง เคลียร์หรือยังคะว่าทำไมรัฐถึงไม่อยากแอะเรื่อง G2G G มาตลอดนำไปให้บริษัทสยามอินดิกาจำกัดนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับกรมการค้าต่างประเทศและประเทศชาติอย่างร้ายแรงแค่3ปีโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนายกปูสร้างความชิมหายอะไรบ้างผลานเงินชิบหายคะ่ะรัฐขาดทุนไม่ต่ำกว่า5าแสล้านบาท นะับเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายให้ประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคุณภาพข้าวไทยชิมหายชาวนารีปลูกข้าวจนลืมใส่ใจคุณภาพอัดสารเคมีเกินข่ามาตรฐาน ภาพหลักข้าวไทยก็ชิมหายค่ะภาพข่าวข้าวเน่าค้ังในกระดัง <c oughs> แพร่ออกไปทั่วโลกจนภาพลักข้าวไทยเสียเกินเยียวยาตลาดข้าวไทยชิบหายเมื่อข้าวไทยขายแพงกว่าเพื่อนเขาก็ไปซื้อที่อื่นจนยอดส่งออกลดถูกค้นช้์และภาพเอกชนแจน้งไม่เป็นท่าเลยค่ะชาวนาะ <c oughs> ก็ชิบหายดนเบี้ยวไม่รู้กี่รอบประทวงไม่รู้กี่หน แต่ชาวนาก็ยังร้องขอจำนำข้าวเพราะเข้าใจว่าได้เงินง่ายเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชาวนารอการช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียวสุดท้ายโครงการที่บอกว่าทำเพื่อชาวนาคนรากหญ้าแต่ตอนจบคนตัวเล็กๆอย่างชาวนาเจ้าของโรงสีข้าราชการกลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่เกี่ยวกับจำนำข้าวมากถึง174คดีส่วนนักการเมืองกอ็ลอยตัวสิคะ กว่าห้าแสนล้านที่เสียไปทำอะไรได้มั่งถ้าอยากให้ชาวนาะอยู่ดีกินดีเงินก้อนเนี้ย แบ่งให้ชาวนา4ล้านครัวเรือนเป็นเงินสดสดยังได้ครัวเรือนละตั้งแสนกว่าบาท <Wow. S 1> โดยไม่ต้องพึ่งโครงการจำนำข้าวด้วยซ้ำส,ส่วนข้าวเน่ากว่า8แสนตันเยอะขนาดนั้นรู้ไหมคะว่าเอามาเลี้ยงคนไทย65ล้านคนวันละ3มื้อเราจะมีกินกันอิ่ม้ํำถึง30วันเต็มๆเลยค่ะศูญเสียมหาศาลขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะพวกเราต้องช่วยกันจับตาดูคนรับผิดชอบคดีนี้เพราะกฎหมายใหม่ใครกองเงิน เราไปกองไปเท่าไร่นอกจากจะโดนคดีอาญาแล้วเขายังต้องเอาเงินที่เขากองไปมาชดใช้คืนให้พวกเราด้วยถ้าเราช่วยกันติดตามคดีนี้ประเทศที่รักของเราจะไม่เจ็บตัวฟรีแน่นอนค่ะกรณีคำสั่งเรียกค่าสินไหม่ทดแทนให้นางสาวยิ่งรักชินวัตรชดใช้ค่าสินไหม่ทดแทนจากการไม่ระงับยับยัง้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวในฐานะนายก3 5 0 0 0ล้าน จากความเสียหายทั้งหมดในกองใหญ่แต่แบ่งให้นายกรับผิดชอบ35,000ันล้านสั่งให้นายกยิ่งลักษณ์ชดใช้เป็นคําสั่งทางปกครองก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่เห็นด้วยนะก็ได้มีการฟ้องมาที่ศาลปกครองศาลปกครองกลางตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ชนะศาลปกครองกลางตัดสินให้คุณยิ่งลักษณ์ชนะแล้วให้เพิกถอนคําสั่งอายัดทรัพย์จำเไหมค่ะอายัดทรัพย์กาบ้านโยธินอะไรจะเป็อะไรไน,นั้นนะอน่ะชนะ แล้วคดีก็มาถึงศาลปกครองสูงสุดค่ะล่าสุดสามนักข่าวอิสราอัปเดตครับว่าวันที่22พฤษภาคมนี้เวลา13.30นาฬิกา30นาทีศาลปกครองสูงสุดนัดอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ออ่างฝอผอพึ่ง163-166ขีด6ทับ2,564ระหว่างนางสาวยิ่งรักชินวัตร ในฐนานะผู้ฟ้องไงคดีนี้คุณยิ่งรักเป็นการฟ้องให้เพิกถอนคําสั่งฉันไม่เห็นด้วยที่จะมาสั่งให้ฉันชดใช้เงินค่าเสียหายฉันเลยเป็นฝ่ายฟ้องค่ะศาลปกครองกลางให้คุณยิ่งรักชนะแล้วศาลปกครองสูงสุดจะตัดสินอย่างไรรอติดตามฮะวันที่22พฤษภาคมนี้13นาฬิกา30นาที แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะโครงการมันยังไม่จบอะจะให้บอกยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วจะให้บอกว่าเราโตว,ว่าขาดทุนสองแสนหกแต่เราไม่มีตัวเลขมายืนยันกับทางประชาชนหรอคะก็ถ้าวันพรุ่งนี้มีคนออกมาบอกว่าโครงการขาดทุนห้าแสนล้านทุกคนก็จะฟังอย่างนั้นหรือไม่เพามีตัวเลขออกมาชัดเจนนะคะแต่ไม่ใช่คือ,อการเก <ๆ S 1> ่าหานี่มันง่ายนะฮะทีนี้วิธีการทํางานเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการมันยังไม่จบสิน้น แต่คณะกรรมการปิดบัญชีเขาก็มีวิธีการทํางานชัดเจนเนี่ยเขาบอกวิธีการคานวณอะไรแล้วแล้ว,ลวทําไมที่ผ่านมาไม่เห็นเคยมีปัญหาค่ะพอมาถึงรัฐบาลชุดนี้ทำไมมันมีปัญหาครับค,ค่ะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะโดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะคือตัวเลขเนี่ยม,มันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับ ทำไมเราไม,รไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต๊อกราคามันจะต้องต่ําลงไปอีกอะอข้อเท็จจริงมันคือจะต่ําลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะไร้ค่าที่มันเจ๊งไปหลายแสนล้านเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาเนี่ยคุณตอบประชาชนก่อนเราเป็นประชาชนเราอยากรู้คือตัวตัวที่ท่านท่านพูดตรงเนี้ยคุณร้องคนมาบอกแล้วว่าการจานาคก็ไปสอบฐานในบองสังกัดใาดีตรวจสอบการควบคุมค่าผสมแกล้ข้อมูลอะไรถามเนี่ยเราทำการจำงานข้าวที่รัฐบาลคุณทำมาเจ๊งมาหลายแสนงานเนี่ยใครรับผิดชอบจะไม่อยู่ในศาลเนี่ยคุณตอบก่ันไม่ใช่คุณมาถามอย่างเงี้ยคุณมาเอาเรามันเกี่ยวไหมไอ้ข้าการจานาข้าวเนี่ยใครท่านบอกซื้อมาเนี่ยคุณเลยไม่ถามบริษัทกี่ซื้อบริษัทที่ผลิต นี่เป็นหน่วยราชการถ้าเขาไม่ส่งมานะฮะถ้าคุณมาเนี่ยคุณยื่นคำร้องสิงคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรดิฉันในฐานะประชาชนอยากจะถามได้คนงารจัดจำหน,น่ายดิจ๊งเนี่ยรอรอคำตัดสินอยู่เนี่ยรัฐบาลคุณจะว่ายังไงในยุคในยุคปูคนเนี่ยหญิงแก่เนี่ยดาริาคือบ้าขาวเนี่ยดิฉันในฐานะประชาชนก็นอยากจะรู้เหมือนกันไม่ใช่ป้า,ปา,อ,าอายุคนเดียร์ทรคงใกล้เคียงกันจะเรียกป้าจะเรียกพี่สาวแม่คุณ ก็อะไรครับผมก็เรียกให้เกียรตินะครับเพราะว่าผมไม่เพราะพังมานาแล้วประชาชนนี่เดือดร้อนเนี่ยภาษีของประชาชนเนี่ยเอาให้พวกรัฐบาลคุณไปผานี่กองจานจำนำข้าวเนี่ยแล้วรัฐบาลไปยุ่นจะเข้ามาดูแลเนี่ยคุณจะมาหานจะไปไอ้ข้าวที่มันไม่อยู่อ่ะไอ้ข้าวที่พังไปหลายๆลส เนี่ยนะระบบข้าวเนี่ยคนไกลของการซื้อข้าวเนี่ยมันปั่นป่วนเนี่ยทำไมผมไม่มีจัดการคือคือผมอยากจะเจออยากจะพบเนี่ยทำข้อไหนทำงานคือไม่อยู่สักท่านเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันปัญหาจิ๊กจ้อยไอ้ปัญหาโครงการใหญ่ๆที่มันเจ๊งอยู่ในรัฐบาลคุณเนี่ยคุณไม่หาคนรับผิดชอบก่อนก็รับผิดชอในรายงานในระบบมันมีอยู่นะครับคือจะได้แบบ ในกรณีของเรื่องของจำนําข้าวปรากฏว่าวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่ข่าวรายงานว่าสารปกครองสูงสุดได้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีนางสาวยิ่งลักษณวัตรอดีตนายกรัรรียื่นฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงกันคลังที่ให้รับผิดชอบชดใช้นะครับค่าสินไม้ทดแทนกรณีโครงการจำนำข้าวโดยสารปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษา ในวันที่22พฤษภาคม2 5 1 8เวลา13นาฬกานาทีวันนังกล่าวฮะสารปกครองสูงสุดที่จะอ่านนั้นก็เป็นวันที่ตรงกับวันรัตะประหารปี2557 7พอดีนะครับครบรอบ11ปีพอดิบพอดีนะครับซึ่งที่ผ่านมาในคดีจันนำเข้านะครับสารดีกาแผนกคดีายาผู้ดำเรงตําแงน่งทางการเมือง ได้มีคำพิพากษาจนะับจคุกยิ่งลักษชินวัตรในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยให้จำคุกเป็นเวลา5ปีนะครึ่งหนึ่งจากโทษจำคุก10ปนะีจากนั้นยิ่งลักษก็หลบหนีออกจากประเทศไทยทิ้งให้บุญทรงเตลิยาพิลมติดคุกแทนรวมกันถึง45ปี ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยคือสารปกครองกลางนะครับได้ยกคำร้องในกรณีดังกล่าวคือยิ่งหลักชนะแต่สารยังคงอายัดรัพย์ในกรณีจะนำค่าไว้ตั้งแต่ปี2,564กรณีจะนำค่าวมีความเสียหายกว่า490,000ล้านบาทนะครับจากการบริหารของยิ่งหลักณชินวัตรคดีนี้เป็นคดีแรกนะครับที่มีการเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน 36,000ล้านบาทนะครับถ้าในคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดนะครับยืนตามศาลปกครองกลางก็หมายความว่ายกฟ้องยิงลักก็ไม่ต้องจ่ายค่าสินใหม่ทดแทน,นแต่ถงสินแต่ถ้ามีการยืนยันนะครับยกคำร้องของยิงลักนะครับที่ยืนอุทธรณ์ในกรณีดังกล่าว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต้องจ่ายเงินตามคําร้องของกระทรวงการคลังจํานวน3.6หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งปัจจุบันได้ทําการอายัดรั์ไว้ทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็มีโอกาสถ้าสมมุติผิดนะฮะก็ตกเป็นของแผ่นดินนะครับถ้าไม่เบียงพอก็เหมือนสมัครสุนทรเวทฮะครอบครัวทั้งหมดห้าชั่วโคตรจะต้องรับผิดชอบนะครับในเรื่องทางแพ่ง ไม่ได้รับผิดชอบอาญารับผิดชอบทางแพง่งก็จะต้องจ่ายสิ้นไหมทดแทนนะครับรวมถึงคณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนำข้าวด้วยนะครับแต่เรื่องนี้ถ้าผิดสมมุติว่าผิดศาลตัดสินว่าผิดก็ไม่จบแค่นี้เหมือนกันนะครับคดีจำนำข้าวเนี่ยมีความเสียหายถึง490,000ล้านบาทกระทรวงก,การคลังต้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมนะฮะจากความเสียหายที่เกิดขึ้นอีก นะครับทราบว่าคดีที่คงค้างที่ปปชมีกว่า200คดีนั่นหมายความว่าจะมีคดีอื่นตามมาอิลุปตุ๊บตับตามมาสดัดเหมืนไหวคนที่รับผิดชอบนะครับก็จะไป5ชั่วโคตรรับผิดชอบทางแพ่งที่ผ่านมาการตัดสินศาสนดังกล่าวเคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคสมัครศุนทรเวทในกรณีการชุจรลิตรถดับเพลิงจำได้ไหมครับในยุคของสมัครศุนทรเวีเรื่องนี้นะครับ จับตามองให้ดีฮะว่าสารปกครองสูงสุดจะพิพากษาอย่างไรนะครับถ้าพิพากษาว่าถูกก็รอดไปถ้าพิพากษาว่าผิดนะฮะก็ต้องรับผิดชอบทางแพ่งเพิ่มเติมแต่ทางอาญานั้นสารจำคุกยิ่งลักไปแล้วเป็นเวลา5ปีแต่หลบหนีนะครับคดีลักษณะด,ดังกล่าวฮะเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันไม่มีอายุความจับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี 22พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช25 6 8ไปตรงกับการรัฐประหารวันที่22พฤษภาคมพุทธศักราช2557พอดิบพอดีเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อกับคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ หลายเผ่าพันธ์ในโลกนี้ไม่มีชาติแผ่นดินแตกสาแรกขาดต้องร่นเร่งร้ายหลับยึดแหล่งรวมใจไม่ให้แกวเป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพะเนจรเราเป็นไทยอยู่มาได้ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะพระมหาบารมีตั้งแต่กต่อทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อนให้ลูกไทยหลับตานอนอาศัยกินบุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ความเป็นไทยจากยืนยันไม่รู้สิน้น ไทยทุกคนจึงพักดีพระเจ้าแผ่นดินด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณทุกพระองค์